ลาเต้
ลาเต้ลาเต้
ลาเต้
จ๋า
วันนี้ vlog ลาเต้นะครับวันนี้ลาเต้มาถ่ายงานน้องสาวนะครับน้องสู่อยู่ที่ศรีสัชนาลัยนะครับแต่ว่าหลังจากศรีสัชเนี่ยคือสู่เนี่ยเป็นทีมงานลาเต้มาช่วยมาสัก 2-3 ปีตอนที่เรียนอยู่พระรามชนนะครับช่วยถ่ายงานเยอะแล้ววันนี้น้องแต่งงานก็จะสวยๆหน่อยก็จะเป็นคน
แซ่บๆหน่อย
ก็อะไรนะ
ก็จะแซ่บๆหน่อย
ก็จะเป็นคนกวนตีนหน่อยครับ <laughs> ก็หลังจากวันนี้ครับที่ลาเต้ถ่ายที่ศรีสัชเสร็จเนี่ยเดี๋ยวต้องขี่รถมอไซค์นะครับไปตั้งท่า มอไซค์นะ แล้วตอนนี้มึงเลทเวลาพี่มากใช่ไหมบอกกี่โมง
ขอโทษ
<laughs> โอเคครับก็เดี๋ยววันนี้ก็ดีใจกับน้องด้วยที่น้องแต่งงานนะครับขอมีความสุขนะแล้วเดี๋ยวพี่ไปซักผ้าก่อนเดี๋ยวรอดูเทปนี้นะเปิดมิสุเลยโอเคไหม
โอ้ยจะเอาแบบนั้น
โอเค จับมือ โอเคครับเดี๋ยวไปซักผ้ากัน
I see you over there, strawberry lip balm, dirty blonde hair, you look so
เราอยู่ที่ซักผ้านะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป โพนธาตุนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าขึ้นไปโพนธาตุจะเป็นยังไง
you, girl. I need to know a little more about. Just buzzed enough to walk up to you and say what's up. How'd you like to go take a ride in my truck? Look at the stars, maybe fall.
เราอยู่ที่โพนธาตุนะครับ เราไม่รู้จุดชมวิวของวัดที่เดียวกันหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้เราได้เจอบางอย่างนะ พระธาตุเจดีย์องค์ด้านบนเนี่ยครับ ต้องดูอิฐครับ ว่าอิฐเป็นอิฐแบบไหน ไม่รู้ครับตรงฐานข้างล่างอาจจะเป็นเหมือนอิฐใหม่อะแต่ว่าตรงอิฐฐานเองฐานเดิมเองนะตอนนี้คือมีรากไม้มีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย แล้วก็ เป็นที่เคารพสักการะของคนพื้นที่แน่นอน
Blowing in, steam on the windows, sweat dripping off our skin.
ในพื้นที่เองครับความเป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมล้านช้างเนี่ย ค่อนข้างหายากครับนอกจากผ้าเองอะพวกเจดีย์พวกอะไรที่เก่าแก่อย่างเงี้ย มันก็จะเสื่อมสลายหายไปตามกาลเวลาครับ คงเหลือไม่กี่ที่ที่เป็น สัญลักษณ์อย่าง วัดมหาธาตุบ้านเสี้ยว หรือว่าวัดโพเตี้ย เป็นรูปทรง เจดีย์แบบวัดโพเตี้ยนะครับ คนท่านนี้เราจะเซอร์ไพรส์มากครับบอกเลย
You're reaching for my hand, singing and flipping your ponytail to your all-time favorite band, My Chemical Romance.
ด้านตรงนี้ คือปากเขื่อนของ
I still don't have a clue what songs they sing, but I loved it just the same.
วังท่า เลย แล้วก็จะ เขื่อน
Hot August nights, warm wind blowing in, steam on the windows, sweat dripping off our skin.
นี่คือวัดโพเตี้ยนะ ครับขององค์กร
I saw everything I needed to see, and I knew right then.
เรื่องเล่าของชาวบ้านเองเขาบอกว่าวัดนี้นะครับเป็นวัดที่เมื่อก่อน คนจากที่อื่นจะมาบวชที่วัดนี้กันนะครับในตัวของเขตอำเภอน้ำปาด ฟากท่านะครับ สิ่งที่เราตามหานะครับ นี่ พระธาตุเจดีย์ ลักษณะพระธาตุเจดีย์อยู่ในพื้นที่วัฒนธรรมล้านช้างแบบนี้นะครับก็ไม่มีที่ไหนในอุตรดิตถ์นะครับนอกจากวัดโพเตี้ยแล้วก็วัดมหาธาตุบ้านเซี่ยวครับส่วนอีกพระธาตุเจดีย์ที่วัดโพนธาตุจะ ลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งในองค์ประกอบตรงนี้นะครับบอกเลยว่าถ้าลาเต้เคยเห็นจากประสบการณ์ของตัวเองนะครับ เป็นวัฒนธรรมของชาวไต กลุ่มชาติพันธุ์ชาวไตก็คือกลุ่มไทยใหญ่ ใช้คำว่าเหมือนแม่ฮ่องสอนแล้วกันเนาะเหมือนแม่ฮ่องสอนมากๆจะเป็น ลักษณะเจดีย์ที่เป็น รูปอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขาจะบอกว่าเหมือนพม่าเหมือนอะไรลาเต้ไม่ทราบแหละแต่ว่าแค่ว่าไม่ใช่กลุ่มของสุโขทัยแล้วก็อยุธยาที่เป็นลักษณะแบบนี้แล้วกันเนาะ เป็นความแตกต่างนะครับที่สวยงาม ตอนนี้เรามีลายแทงนะครับลายแทงจากธนารักษ์จังหวัดนะครับเป็นแนวกำแพงเมืองน้ำปาดนะที่อยู่ที่ตัวของฟากท่า ซึ่งคุณเจอของเยอะนี่คือแนวกำแพงเมืองโบราณของน้ำปาดนะครับ คือต้องบอกก่อนฟากท่าน้ำปาดเป็นเมืองเดียวกันนะครับนี่คือแนวกำแพงเมืองแล้วเกิดเราเดินต่อเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ไม่เกี่ยวกะระยะตั้งแต่บ้านสีน้ำเงินมา มันจะอยู่อีกประมาณสัก3ช่วง แล้วเราจะเจอ ล็อตที่2คือที่แนวนี้อยู่ตรงกลาง ซึ่งตอนนี้ธนารักษ์เองนะครับธนารักษ์เองนะเขาไม่ได้เข้ามาดูพื้นที่นะครับ
Blowing in, steam on the windows, sweat dripping off our skin. I saw everything I needed to see, and I knew right.
ตรงนี้น่าจะเป็นแนวกำแพงนะครับแนวอีกชั้นหนึ่งนะครับ แนวกำแพงเมืองน้ำป่านะเป็นข้อสันนิษฐานนะครับ เพราะว่าล่ากมาจากจุดนั้นนะครับจุดนั้นนะ เห็นว่าที่เป็นบ้าน นั่นคือจุดหนึ่ง ที่เป็นแนวกำแพง แล้วเป็นแนวกำแพง2ชั้น ทับมา ด้านนี้นี่เป็นคันแนวดินที่ใหญ่กว่าปกติใหญ่กว่าคันนาปกตินะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ถามว่าทำไมผมเชื่อ การที่โครงการของรัฐเองสามารถสร้างรางน้ำตรงนี้ครับ น่าจะเป็นการผันน้ำป่านะครับ เอาเข้ามาเนี่ยครับ แปลว่า เป็นที่ของหลวง คือที่ของธนารักษ์ คนปกติไม่สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ นี่ต้องเป็นที่ของหลวง ที่ของธนารักษ์ถึงขอใช้พื้นที่ในการผันน้ำป่าเข้ามา ดังนั้นนี่คือที่อนุรักษ์ ด้านนี้คือที่อนุรักษ์นะครับ อันนี้คือแนวกำแพงเมืองเก่านะครับแนวกำแพงเมืองเก่า ถ้าเราสังเกตนะครับเราลองลากกล้องต่อไปนะ ตรงข้ามเนี่ยครับจะเป็นวัด โพเตียนะครับวัดโพเตียเดี๋ยวเราจะเดินทีเดียวเลยอ่ะให้ดูว่าเชื่อมกันยังไงเลยนะครับ อาจจะดูสั้นๆหน่อยนะครับ หนูขี่รถออกมาได้เลยจ้าอันเนี้ย โอเค เพราะว่า คนเฒ่าคนแก่เขาเล่ามาว่า แนวกำแพงเมืองเก่าพาดผ่านกลางวัดโพเตี้ยเลยนะครับ ใช่ ผ่านกลางวัดโพเตี้ยข้ามถนนไปด้านนู้นเลยนะครับเดี๋ยว ดูเทียบตามจากแผนที่นะครับ ดังนั้นนี้เป็นที่โบราณ ก็เลยสร้าง ศาลปู่ตาพญาป่าตรงนี้นะครับ เราเต้มาถึงพระใหญ่แล้วนะครับหลวงพ่อทันใจนะครับ พระรูปองค์ใหญ่จุดชมวิวโคกท่านะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่ ต้องบอกเลยว่า ถ้าใครมาสักท่าแล้วไม่มานี่คือ พลาดละ
About sailing and ropes. The tighter you pull, the faster you go. As long as the fine's on your back, then you'll know the horizon is quickly approaching. There's something worth saying about loosening up when the wind isn't billowing.
เรียบร้อยนะครับกับรายการเทปนี้นะครับกับ358กิโลเมตรอุตรดิตถ์ไปสุโขทัยสุโขทัยมาศรีสัตว์ศรีสัตว์ไปบ้านแก่ง บ้านแก่งที่ศรีสัตว์นะครับแล้วก็มาที่ฟากท่า358กิโลเมตรก็ มาหาเรื่องราวดีที่ฟากท่ากันนะครับ ด้านบนนี้นะครับ ด้านหลังลาเต้เนี่ยเห็นลาเต้ดำๆเนี่ยนะลาเต้ต้องการ feel บรรยากาศมาก เพราะว่าเราอยู่บนที่โคกท่านนะครับ พระอาทิตย์ตกมุมนี้สวยจริงๆนะครับ ใครไปใครมาแวะมาฟากท่าก็อย่าลืมมาเที่ยวโคกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ลาเต้ไปก่อนนะครับ ฝากติดตามรายการของลาเต้ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้าๆนะครับลาเต้จะพาทุกคนไปเที่ยวตรงไหนแบบไหนยังไงที่อุตรดิตถ์ก็ติดตามรายการชื่อลาเต้อุตรดิตถ์ <laughs> ชื่อตรงมาก โอเค บ๊ายบาย
So keep following your map and hold your course. Hold your course.